คู่ต่อสู้พัฒนาม้านะครับขึ้นมา งอสอง อาจารย์นกกระจิบตั้งรับด้วยเม็ดคอเจ็ด เซียนนิรนามพัฒนาโคนขึ้นคอสอง อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นชอเจ็ด เซียนนิรนามปูเบี้ยชอสี่ เตรียมขึ้นเป็นไม้โยงขวาครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าทางซ้ายขึ้นมาจอเจ็ด คู่ต่อสู้พัฒนาม้าตัวล่างนะครับขึ้นมาชอสาม เป็นไม้โยงขวาครับ อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยคอห้า จะตั้งรับด้วยไม้โยงขวา คู่ต่อสู้ปูเบี้ยกลางกระดาน อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นคอหก คู่ต่อสู้เปิดเบี้ยขอสี่ อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยกลางกระดาน เซียนนิรนามลำเลียงเม็ดขึ้นมาชอสอง อาจารย์นกกระจิบลำเลียงเม็ดขึ้นงอหก เซียนนิรนามลำเลียงเม็ดขึ้นมาจอจานสาม อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นผูกเม็ด เซียนนิรนามมองเห็นว่า ท่านอาจารย์นกกระจิบไม่เปิดเบี้ยชอหกไปชอห้า จึงปูเบี้ยชอช้างสามขึ้นมาชอสี่ มุ่งหมาย ที่จะเล่นแต้มเบี้ยสูง มรณะคือเบี้ยสูงหน้าโคน ถ้าหากถูกคู่ต่อสู้เปิดไม้โยงขวาปูสามเบี้ยแบบนี้ ท่านอาจารย์นกกระจิบจะมีวิธีในการต่อสู้อย่างไร ตั้งใจรับชมนะครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาขุนขึ้นวังในครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาคนขึ้นผูกเม็ด อาจารย์นกกระจิบนำเรือกอ ไปใช้งานที่จอแปด สังเกตนะครับเริ่มนำเรือไปใช้งาน คู่ต่อสู้ปูเบี้ย เรียงสี่ เมื่อถูกฝ่ายไม้ประดู่ปูเบี้ยเรียงสี่ อาจารย์นกกระจิบ แก้เกมด้วยการเดินเบี้ยจอหกไปจอห้า จับตาดูเบี้ยแต้มนี้ให้ดีๆนะครับ นี่คือวิธีแก้เวลาถูกคู่ต่อสู้เล่นม้าโยงขวาปูสี่เบี้ย คู่ต่อสู้ขยายโคนขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นจอหก ซึ่งอาจารย์นกกระจิบไม่กลัวว่าหมากฝ่ายแดงจะทิ่มเบี้ยไล่โคน เพราะจะใช้โคนแลกสองเบี้ยและตำแหน่งม้านะครับที่ยืนอยู่ตานี้ จะยืนดีมากๆนะครับ คู่ต่อสู้ เดินขุนนะครับวังนอกอาจารย์นกกระจิบสกัดเบี้ยของคู่ต่อสู้ด้วยการเดินเบี้ยริมครับ จับตาดูเทคนิคการเดินเบี้ยให้ดีๆฝ่ายคู่ต่อสู้ ส่งเบี้ยขึ้นมาเป็นเบี้ยสูงหน้าม้า อาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยฉอห้าขึ้น จะเห็นได้ว่าตำแหน่งของท่านอาจารย์นกกระจิบ ไม่มีตัวไหนที่ ขึ้นไม่ได้นะครับ นี่คือวิธีรับมือเวลาถูกคู่ต่อสู้ปูสี่เบี้ย จดจำนำไปใช้ในการเล่นนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ นำเบี้ยฉอสี่กินตัดเข้ามาไล่เม็ด อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นไปกิน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเบี้ยกินเข้ามาไล่โคนและม้า อาจารย์นกกระจิบใช้โคนขึ้นไปกิน คู่ต่อสู้กินตัดเบี้ยที่คอห้า อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยขึ้นไปกิน คู่ต่อสู้นำเบี้ยที่คอสามขึ้นมาไล่โคน การเดินเบี้ยแต้มนี้ของคู่ต่อสู้ ครูพงศ์ความคิดเห็นของครูพงศ์คิดว่า ควรที่จะนำโคนขึ้นมาตานี้จะดีกว่านะครับจะได้มีแท่นหมาก การที่เดินเบี้ยคอสามขึ้นมาคอสี่ไล่โคน ทำให้ที่ตางองูสี่ กลายเป็นโพรงกระรอกนะครับนี่คือข้อเสีย ของการเดินเบี้ยแต้มนี้นะครับ อาจารย์นกกระจิบถอยโคนมาที่จอหก คู่ต่อสู้ลำเลียงโคนขึ้นมาชอช้างสาม อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่ยอแปด มาฉอแปด เตรียมทำแต้มเบี้ยนะครับไปคล่อมเม็ดคล่อมโคน บังคับคู่ต่อสู้นำเม็ดมาป้องกัน อาจารย์นกกระจิบเสริมกำลังด้วยการเดินโคนขึ้นไปงอหก ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือยอมาที่จอหนึ่ง พอถึงจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบโยกม้า ลงมาที่คอแปด สังเกตวิธีการโยกย้ายตัวหมากให้ดีๆนะครับ นี่คือการใช้ความคิดเห็นเข้ามาประกอบในการเล่น ฝ่ายคู่ต่อสู้ขึ้นเรือมา จอสองเตรียมซ้อนเรือครับ อาจารย์นกกระจิบลำเลียงม้าขึ้นขอหก คู่ต่อสู้นำเรือไปซ้อน จี้โจมตีเม็ดนะครับ แต่ตัวหมากที่ผูกเม็ดนะครับ ถ้านับเป็นปากในการผูกนะครับมีหนึ่ง สอง สาม สี่ซึ่ง หมากของคู่ต่อสู้ที่โจมตีเม็ดนะครับมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ปากเท่ากันแสดงว่าหมากดำผูกเม็ดได้นะครับ เพราะฝ่ายที่จะกินแล้วได้กินฟรีจะต้องมีจำนวนปากมากกว่านะครับท่านผู้ชม ดังนั้นอาจารย์นกกระจิบนะครับ จึงเดินเบี้ยเตรียมขึ้นไปโจมตีโคน คู่ต่อสู้รู้ว่าอาจารย์นกกระจิบจะเดินเบี้ยไปไล่นะครับจึงนำขุนลงไป อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยขึ้นไปโจมตีโคน โคนถอยไปที่คอสองครับ เมื่อถึงจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบ ลำเลียงเม็ดลงบ่อนะครับที่งอสี่ ฝ่ายคู่ต่อสู้เริ่มตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบแล้วครับ ต้องดึงโคนไปตั้งรับ อาจารย์นกกระจิบวางแผน ที่จะ ลำเลียงม้าตัวนี้นะครับไปใช้งาน ถอยมาตานี้ครับ สังเกตวิธีการลำเลียงตัวหมากนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมางอนหนึ่ง ดูเหมือนว่าคู่ต่อสู้ไม่รู้จะเดินอะไรนะครับจึงนำเรือมากดต่อขุน แต่ถึงกดต่อขุนก็ติดม้าติดเบี้ยติดเม็ด นะครับถือว่า ยังไม่ใช่ตาเดินที่เกิดประโยชน์เท่าไหร่นะครับ อาจารย์นกกระจิบลำเลียงม้าตัวล่างนะครับขึ้นมากอเจ็ด เตรียมที่จะนำม้าตัวนี้นะครับโยกออกริมแล้วม้าตัวนี้ขึ้นไปในตำแหน่งของม้าขวา นี่คือวิธีการลำเลียงม้านะครับไปบุกคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกถอยม้านะครับ ไปขอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบโยกม้าขึ้นไปก่อห้า ฝ่ายคู่ต่อสู้ไม่รู้จะเดินอะไรครับนำม้าไปตาเดิม อาจารย์นกกระจิบนำม้านะครับ ที่กอเจ็ดขึ้นไปคอหก คู่ต่อสู้เลือกเดินขุนนะครับขึ้นมาขอสอง การเดินขุนขึ้นมานะครับถือว่า เสี่ยงอันตรายเป็นอย่างมากนะครับผม อาจารย์นกกระจิบเห็นดังนั้นนะครับนำเรือมาตีรุก คู่ต่อสู้เลือกหลบขุนนะครับมาริมข้าง อาจารย์นกกระจิบนำเรือฉอนะครับมาผูกโคนไว้ รอบคอบไว้ก่อนนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ซ้อนเรือ เกาะโคนไว้ อาจารย์นกกระจิบวางแผน ลำเลียงโคนตัวนี้นะครับผมขึ้นไปแลกกับเบี้ยเพื่อบุกเข้าทำคู่ต่อสู้ นี่คือการอ่านหมาก ระยะไกลนะครับ อาจารย์นกกระจิบดึงโคนนะครับลงมา ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือนะครับ มาแลก อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้น ไม่แลกด้วยครับ คู่ต่อสู้นำเรือไปซ้อนใหม่ อาจารย์นกกระจิบโยกม้าตัวนี้นะครับลงมา เตรียมลำเลียงโคนขึ้นและม้าตัวนี้เตรียมขึ้นไปตำแหน่งกลางกระดาน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาใหม่ครับ อาจารย์นกกระจิบโยกม้านะครับขึ้นไปงอหก คู่ต่อสู้นำเรือไปซ้อนใหม่ครับ นี่คือลักษณะของการเดินหมาก เดินไปเดินมานะครับไม่เกิดประโยชน์และเสียทีเดินนะครับหรือเรียกในภาษาหมากรุกว่าหมากไม่มีงานทำนะครับ อาจารย์นกกระจิบลำเลียงโคนออกข้าง คู่ต่อสู้ลำเลียงโคนขึ้นมาชอช้างสาม อาจารย์นกกระจิบนะครับโยนโคนขึ้นไปบุกให้เบี้ยกิน นี่คือแต้มสุดยอดเซียนนะครับ เพื่อซื้อทางหมากเข้าโจมตีขุนคู่ต่อสู้ ต้องการที่จะพิชิตขุนแล้วนะครับ ทางที่ดีนะครับคู่ต่อสู้ไม่ควรที่จะกินโคนนะครับ เพราะว่าจะเสี่ยงอันตรายกับขุนเป็นอย่างมากนะครับ แต่ทว่าคู่ต่อสู้ได้ตัดสินใจกิน อาจารย์นกกระจิบนะครับได้โอกาสนำม้านะครับกินเบี้ยรุก จะกินโคนนะครับบังคับคู่ต่อสู้นำขุนไปผูก และจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบได้โอกาสหงายเบี้ยเข่าลอยตีรุกเข้าไป คู่ต่อสู้ขยับขุนหลบลง อาจารย์นกกระจิบเล่นแต้มเบี้ยหงายเข่าลอยขึ้นไปรุกครับ คู่ต่อสู้หลบขุน อาจารย์นกกระจิบดึงเบี้ยหงายมาไล่ม้า คู่ต่อสู้โยกม้ามาที่ขอสาม อาจารย์นกกระจิบจังหวะนี้เดินเรือนะครับขึ้นไปหนึ่งจังหวะ เพื่อดูสถานการณ์นะครับ ว่าคู่ต่อสู้จะทำอย่างไรนะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ตัดสินใจถอยเม็ดไปแลก อาจารย์นกกระจิบ ใช้ม้านะครับกินเบี้ยแยกร่างไล่เรือ ถ้าโคนมากินนะครับอาจารย์นกกระจิบจะกินม้า แล้วคู่ต่อสู้ก็ตัดสินใจใช้โคนกิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับขึ้นไปกิน คู่ต่อสู้ใช้เม็ดกิน อาจารย์นกกระจิบดึงเบี้ยหงายนะครับ มากิน เรือนะครับโจมตีโคน ถ้าโคนหลบม้าตัวนี้จะขาดนะครับนี่คือลักษณะของการกดนะครับ คู่ต่อสู้เวลาเหลือน้อยด้วยนะครับเพราะว่าเป็นเกมเร็วสามนาทีนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้ม้านะครับกินเบี้ยหงาย อาจารย์นกกระจิบใช้เรือกินโคนรุก และจะได้กินม้าด้วยนะครับ ทำให้คู่ต่อสู้เซียนนิรนามขอยอมแพ้ในตานี้นะครับผม